ขอความเจริญในธรรมจะมีแด่ญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย อาตมาภาพจะนำพระสูตรมาเผยแผ่ให้กับบรรดาญาติโยมสาธุชนทั้งหลายได้รับรู้รับฟัง พระสูตรที่อาตมาภาพจะนำมาเผยแผ่ชื่อว่าผาสุวิหารสูตร สูตรที่ว่าด้วยเรื่อง อยู่ร่วมกันอย่างผาสุก ข้อความในพระสูตรนี้ก็มีว่าพระผู้มีพระภาคตรัสว่าภิกษุทั้งหลาย ผาสุวิหารธรรม5ประการนี้คือ 1. ตั้งมั่นกายกรรมประกอบไปด้วยเมตตา ในเพื่อนพรหมจารีทั้งหลายทั้งต่อหน้าและลับหลัง 2. ตั้งมั่นวจีกรรม ประกอบไปด้วยเมตตา ในเพื่อนพรหมจารีทั้งหลาย ทั้งต่อหน้าและลับหลัง 3. ตั้งมั่นมโนกรรมประกอบไปด้วยเมตตา ในเพื่อนพรหมจารีทั้งหลายทั้งต่อหน้าและลับหลัง 4. มีศีล ที่ไม่ขาด ไม่ทะลุ ไม่ด่างไม่พร้อยเป็นไทย ท่านผู้รู้สรรเสริญ ไม่ถูกตัณหาและทิฏฐิครอบงำ เป็นไปเพื่อสมาธิ เสมอกันกับเพื่อนพรหมจารีทั้งหลาย ทั้งต่อหน้าและลับหลัง 5. มีอริยทิฏฐิ อันเป็นธรรม เครื่องนำออก เพื่อความสิ้นทุกข์โดยชอบ แก่ผู้ทำตาม เสมอกันกับ เพื่อนพรหมจารีทั้งหลาย ทั้งต่อหน้าและลับหลัง ข้อความเหล่านี้มาในพระสูตร อังคุตตรนิกายปัญจกนิบาต พระไตรปิฎกเล่มที่22ข้อที่105หน้าที่182พระไตรปิฎกฉบับมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย ความผาสุกจะเกิดขึ้น กับตัวเราได้ หรือว่าความสุขจะเกิดขึ้นกับตัวเราได้ เราก็ต้องเริ่มที่ตัวเรา ด้วยมี กายกรรมวจีกรรมมโนกรรม มีศีลมีธรรม ประกอบไปด้วยเมตตา ต่อผู้อื่น ใครจะตั้ง จิตตั้งใจว่าอย่างไรก็แล้วแต่ แต่เราตั้ง กายวาจาใจ ศีลและธรรม ให้กับผู้อื่นให้เขามีความสุขมีความเจริญ เราก็จะมีความสุขมีความเจริญไปด้วย เพราะเราแผ่เมตตาให้เขา